สวัสดีจ้า วันนี้ก้อยก็จะมาทำน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงปลาอะไรต่างๆ แต่หัวใจหลักก็คือน้ำจิ้มเนาะ ก้อยก็ทำเนี่ยค่ะ ปกติเลย สามสี่ เม็ด ก้อยมีพริกขี้หนูเนาะ ก็ใส่ลงไปกระเทียม ใส่ลงไปอีกเม็ดนะคะ เพิ่มเติม แต่พริกขี้หนูอันนี้เผ็ดจริงๆนะ เผ็ดแบบ เผ็ดแสบ แสบริมฝีปากอะค่ะ ก็เลยไม่กล้าใส่เยอะ พอตำรวมไปผสมกันแล้วเนาะ เราก็ นี่แหละค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วแต่เราชอบมากชอบน้อยเนาะ ใส่เกลือลงไปด้วย ส่วนผสมรสชาตินี่คือแล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะว่าเราจะชอบเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไง แล้วแต่เราชอบเนาะ ตามปากเราอะค่ะ เพราะเราทำกินเอง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่เลย ถั่วลิสงป่น ก้อยชอบมาก ถั่วลิสงเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไป ค่ะผสมเนี่ยค่ะ ออกมาก็จะประมาณนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็นไอ้สีของพริกนะคะ แต่ว่าเผ็ดนะ รสชาติเผ็ดอยู่ โอเค ต่อมาเรามาต้ม เส้นหมี่ไวๆกันค่ะ กินเมี่ยงปลาก็ต้องใส่เส้นหมี่เนาะ หรือว่าจะใส่เส้นขนมจีนก็ได้ค่ะ ก็ไปต้มลงไป ต้มไม่นานค่ะ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยววันนี้ก็จะทำสอง สองอย่างค่ะ เส้นหมี่ไวๆกับเส้นขนมจีน ไหนๆก็จะกินแล้วเนาะ ก็ เอาสองอย่างเลยแล้วกัน เนี่ยค่ะ เส้นขนมจีน เรามาต้มกันต่อเลยนะคะ ต้มเส้นขนมจีนต่อเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ รอให้มันสุก เนี่ยค่ะ ที่ปลา ปลาไปซื้อมา เป็นปลาทูสีน้ำเงินค่ะ หรือบ้านเราเรียกปลาซาบะใช่ไหมคะ แต่มันรสชาติเป็นเหมือนแบบว่า ปลาทูเลยนะ เนี่ยค่ะ จัดแจงผักทุกอย่าง แล้วก็เนื้อปลา เส้นขนมจีน เส้นหมี่ไวๆ ก็จะมีผักชี ผักหัวละพา ผักกาดเขียว แล้วก็พวกผักสะระแหน่เนี่ยค่ะ โอเค ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่รวมกัน ห่อ ลงไปอย่างนี้แล้วก็ราดน้ำจิ้ม ค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ